มันสำปะหลังอายุ 2 เดือนมีรอยแตกแล้วนะ เราทำอย่างไรใส่ปุ๋ยอะไรไปดูกัน สวัสดีค่ะ วันนี้เล็กพามาดูความคืบหน้านะคะ เพื่อนๆจำได้ไหม มีอยู่คลิปนึงที่เล็กทำการทดลองฉีดปุ๋ย 2 ยี่ห้อนะคะ โดยการแปลงเนี่ยเราแบ่งฉีดทดลอง 4T กับกิฟฟารีนนะคะ 2 ยี่ห้อนี้ ว่า ผลเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้คือไว้เป็นแนวทางนะคะไม่ แล้ว ที่เล็กพูดก็เป็นแค่ความคิดเห็นของเล็กส่วนตัวนะคะ จากข้อที่เราสังเกตนะคะ ไม่ว่าจะฉีดปุ๋ยกิฟฟารีนหรือ 4T นะคะ ต้นมีรอยแตกหมดแล้วนะคะ อันนี้มันอายุ 2 เดือนกับ 4 วันนะคะ ทุกต้นมีรอยแตก ร่องที่เราสาดโคนมาไม่ถึงนะคะ ตอนตั้งยังตั้งผ่านไม่ค่อยดีนะคะ เราจะเห็นเลยนะคะ ว่ามีรอยแตกแล้ว รอยแตกนี้เกษตรกรรู้ดีนะคะ มันเป็นสัญลักษณ์ว่ารากข้างล่างมีการเจริญเติบโตดี มีขนาดใหญ่ขึ้น จึงส่งผลให้มีรอยแตกมาที่ดินนะคะ นั่นหมายความว่าเขาจะมีหัว นะคะ มีหัว ลำต้นอวบอ้วนดีนะคะ ก็ดูที่นิ้วมือจะมีความใหญ่ประมาณใกล้เคียงหรือแทบจะใหญ่กว่านะคะ ถ้าเอาโทรศัพท์มาเทียบก็มีความหนากว่าโทรศัพท์นะคะ ที่เราเทียบ นี้เล็กก็จะมาเล่า ข้อแตกต่าง 2 อันนี้ข้อเปรียบเทียบนะคะ ถือเอาไว้เป็นความคิดนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆก็ต้องรู้อยู่ว่าปัจจัยของการออกผลผลิตนี่มัน 1 ดินด้วย 2 เป็นที่สภาพอากาศและน้ำด้วยนะคะ แล้ววันที่ฉีดเราฉีดต่างกัน 1 วันนะคะ เนี่ยทุกต้นก็คือมีรอยแตกหมด แต่จากสภาพข้างนอกที่เราสังเกตเห็นนะคะ ของ 4T เมื่อเดือนที่แล้วเราฉีดเมื่อเดือนที่แล้วเหมือนกัน 4T ช่วง 1-2 อาทิตย์แรกนี่ดีดตัวเร็วใบเขียวเลยนะคะ ดีดตัวเร็วกิฟฟารีนเหมือนจะช้ากว่า 4T นะคะช่วงแรก พอมาสัปดาห์ที่ 3 และ 4 เนี่ยเหมือน 4T จะชะลอลงแต่กิฟฟารีนกลับดีดขึ้นมากนะคะ ลักษณะของต้นและใบเมื่อฉีดไปแล้ว 1 เดือนนะคะ ใบของ 4T จะมีความเขียวอ่อนกว่าของกิฟฟารีนนะคะ ส่วนที่เป็นก้านแดงๆเนี่ย เราจะเห็นได้ชัดคือใบออกจะเป็นเขียวอ่อนๆ แต่ของกิฟฟารีนเนี่ย ใบมันจะเขียวเข้มปึ๊ดเลยนะคะ ก้านส่วนที่เป็นสีแดงจะแดงแจ๊ด แต่เราเปรียบเทียบกันที่ขนาดของต้นไม่ได้ เพื่อนๆก็รู้เนาะเราต้องเปรียบเทียบกันที่ผลผลิต เพราะฉะนั้นต้องดูคลิปกันยาวๆนานๆนะคะ นี่เราให้ดูเลยนะคะ แต่รอยแตกเนี่ย ของที่ส่วนที่เราฉีดกิฟฟารีนไปแล้วมันไม่ค่อยเราไม่ได้ขุดดูนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราตั้งผ่านดีแล้ว มันก็เลยสาดมิด แต่ถ้าเทียบว่ารอยแตกใครใหญ่กว่ากัน 4T แตกใหญ่กว่านะคะ แตกใหญ่กว่ากิฟฟารีน เนี่ยเราก็มาดูนี่อันนี้ใบสีเขียวๆของกิฟฟารีนทีนี้เพื่อนก็สงสัยแล้วว่าอ้าวแล้วต้นทุนล่ะ 4T เนี่ยเราได้มาซองเดียวซองละ600 บาท8ไร่เราฉีดหมดเลยนะคะจะเหลือใช้ได้อีกเหลือแค่ใช้อีกแค่ถังเดียวก็หมดแต่ส่วนของกิฟฟารีนนะคะ800 บาทแต่ใช้ได้น่าจะยังขุดเลยอันนี้ถ่ายรูปมาเปรียบเทียบให้ดูกันนะคะ เนี่ยค่ะต้องรอดูผลผลิตนะคะว่าจะเป็นยังไงคอยติดตามนะคะ